คุณผู้ชมคะเวทีนี้นะคะ UNGA 78 หรือว่าการประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติพร้อมที่จะเปิดฉากขึ้นแล้ว วันนี้นะคะในนครนิวยอร์กของสหรัฐอเมริกาค่ะ ซึ่งถือว่าจะเป็นการประชุมแบบพบหน้ากันครั้งแรกเลยนะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ต้องจัดประชุมกันทั้งแบบออนไลน์ แล้วก็แบบผสมผสาน เนื่องจากตลอด 3 ปีที่ผ่านมาเราต้องเจอกับสถานการณ์โควิด -19 นั่นเองค่ะ เวทีนี้เป็นเวทีสำคัญระดับโลกเลยนะคะ จะมีผู้นำนะคะ มากมายค่ะที่จะมาพูดคุยกันหารือกันในวาระระดับโลกที่มาแน่ๆมีใครบ้างคุณผู้ชมเนี่ยค่ะ สมาชิก UN 193 ประเทศ มีทั้งประธานาธิบดีสหรัฐอย่างโจไบเดนนะคะ ประธานาธิบดีอิหร่านค่ะ เอบราฮิมเรซีแล้วก็นายกรัฐมนตรีของอิสราเอลนะคะเบนจามินเนทันยาฮู ฟรังก์วอลเทอร์ สไตน์ไมเออร์ ประธานาธิบดีของเยอรมนี และแน่นอนผู้นำไทยค่ะ นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็จะเดินทางไปยังการประชุมครั้งนี้ด้วยนะคะ ที่ไม่มาแน่ๆนะคะ ตอนนี้มี 2 ประเทศก็คือผู้นำของอังกฤษ แล้วก็ผู้นำของฝรั่งเศส ที่ไม่มาเพราะว่าเพิ่งไปประชุม G20 นะคะที่ประเทศอินเดียมาก่อนหน้านี้ มาดูเป้าหมายสำคัญของผู้นำไทยในเวทีโลกกันบ้างนะคะ นอกจากเป็นการเปิดตัวครั้งแรกในฐานะผู้นำไทยบนเวทีนี้แล้วนะคะ ก็ตั้งใจจะไปคุยกับผู้นำโลกในหลาย ๆ ประเทศเหมือนกัน ที่ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของการนัดหมายการเจรจานะคะ ก็จะมีทั้งคุณฟรังก์วอลเทอร์ สไตน์ไมเออร์ซึ่งเป็นประธานาธิบดีของเยอรมนีนะคะ ตอนนี้ทางกระทรวงการต่างประเทศกำลังอยู่ในช่วงการโทรนัดหมายนะคะ วาระสำคัญที่ต้องคุยกันก็คือเรื่องของเครื่องยนต์เรือดำน้ำที่ต้องมีการจัดซื้อกัน เป็นโครงการต่อเนื่องที่ต้องทำให้สำเร็จค่ะ ส่วนอีกหนึ่งคนที่เจรจาอยู่เหมือนกันว่าจะต้องพูดคุยกันนะคะ ก็คือประธานาธิบดีสหรัฐอย่างโจไบเดน ตอนนี้ก็กำลังนัดหมาย หวังว่าจะมีการหารือทวิภาคีนะคะ คาดว่าไม่น่าจะมีปัญหาน่าจะได้เจอกัน เพราะว่าเขาก็ต้องมีการจัดเลี้ยงให้กับผู้นำระดับโลกที่มาร่วมประชุมกันอยู่แล้ว นี่ก็เป็น 2 ประเทศหลักๆ และอาจจะมีผู้นำโลกประเทศอื่นๆด้วยนะคะ เดี๋ยวต้องรอทางกระทรวงการต่างประเทศ list รายชื่อมาว่ามีท่านไหนตอบรับ confirm ที่จะพูดคุยกับประเทศไทยกันบ้าง นอกเหนือจากที่จะไปคุยกับผู้นำระดับโลกขยายความสัมพันธ์นะคะในมิติต่างๆ แล้ว จะไปคุยกับนักลงทุนระดับโลกคุณผู้ชมรู้จักกันดีอยู่แล้วเห็นโลโก้ก็รู้แล้วนะคะ Microsoft นี่ซอฟต์แวร์ยักษ์ใหญ่ระดับโลกซึ่งมีสำนักงานใหญ่นะคะตั้งอยู่ในวอชิงตันแล้วก็ที่ Google ค่ะ ซึ่งเป็นบริษัทค้นหาข้อมูลรายใหญ่ของโลกเลยนะคะ เรียกว่าเป็นอันดับหนึ่งเลยสำนักงานใหญ่นะคะตั้งอยู่ที่แคลิฟอร์เนีย และ Tesla นี่คนไทยชอบมากนะคะ Tesla ก็เป็นบริษัทพัฒนานะคะยานยนต์พลังงานไฟฟ้านะคะ ก็จะมาคุยเหมือนกัน อยากจะไปพบปะพูดคุยค่ะท่านนายกเศรษฐาเอาข้อดี เอาจุดเด่นของประเทศไทย เพื่อดึงดูดให้เขามาลงทุนในประเทศไทย นี่เรามาดูกันดีกว่าคุณผู้ชมวาระสำคัญของเวทีใหญ่ระดับโลกแบบนี้ UNGA 78 เขาตั้งใจนะคะให้ผู้นำระดับโลกมาเจอกัน และจะคุยอะไรกันบ้าง นี่ค่ะ เรื่องแรกเลยจะเป็น 2 วันแรกคุณผู้ชมเขาจะคุยกัน SDG Summit นะคะก็จะเป็นเป้าหมายเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะ ก็ประเทศไทยของเราคุณเศรษฐาทวีสินนายกก็จะไปแสดงจุดยืนนะคะ เรื่องของความยั่งยืนโดยเชื่อมโยงนโยบายของรัฐบาลทั้งแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ฉบับที่ 13 ปี 2566 และ 2000 ถึง 2570 นะคะ เชื่อมโยงกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน ซึ่งจะเน้นใน 3 เรื่องก็คือความเหลื่อมล้ำ สิทธิมนุษยชน สิ่งแวดล้อม และสภาพภูมิอากาศ ซึ่งก็เป็นประเด็นระดับโลกที่นานาประเทศเขาจะมาคุยกัน อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราจะไปแสดงจุดยืนนะคะ ส่วนอันนี้เป็น 2 วันแรกนะคะ 18-19 กันยายน 20 กันยายนเขาจะคุยอะไรกันนะคะ เวทีนี้ UNGA 78 Climate Ambition Summit ค่ะก็จะคุยถึงวิกฤตนะคะด้านสิ่งแวดล้อมโลกที่เราทุกคนทุกประเทศเผชิญกันอยู่นะคะ แล้วก็พยายามที่จะจำกัดอุณหภูมิโลกไม่ให้ร้อนขึ้นไปกว่านี้นะคะ ถ้าร้อนขึ้นไปอีกกว่า 1.5 องศาเซลเซียสเนี่ยโลกก็เดือดอยู่แล้ว มันจะเจอผลกระทบรุนแรงขนาดไหน เพราะฉะนั้นทุกประเทศต้องมาร่วมมือกันนะคะ แสดงจุดยืนเพื่อพัฒนาโลกของเราในอนาคตไปในทิศทางที่ยั่งยืนมากขึ้น แล้วก็พร้อมที่จะเปลี่ยนผ่านไปสู่ยุคพลังงานหมุนเวียนด้วย ซึ่งก็สอดคล้องกับประเทศไทยของเรา ที่จะไปแสดงจุดยืนในเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่านายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินก็เพิ่งจะแถลงนโยบายต่อรัฐสภาไปเรื่องของความยั่งยืนว่าประเทศไทยเราก็ส่งเสริมการผลิตแล้วก็ใช้พลังงานที่สะอาดสอดคล้องกับทิศทางของโลกนะคะ นอกจากนั้นมีอีกหนึ่งเวทีนะคะ ตอนนี้รายละเอียดเนี่ยยังไม่ได้ออกมาชัดเจนมากนัก แต่เขาเป็นการเตรียมเวทีแห่งอนาคตนะคะ หรือว่า Summit of the Future 2024 ซึ่งจะจัดขึ้นในปีหน้า ก็จะส่งเสริมประเทศสมาชิกเนี่ยให้สร้างอนาคตสำหรับประชากรรุ่นใหม่ เพราะว่ามันจะมีประชากรเพิ่มมากขึ้นนะคะ อนาคตของพวกเขาจะเป็นอย่างไรก็จะมีการพูดคุยกันในเวทีนี้เนี่ยแหละค่ะตลอดทั้ง 9 วัน และทั้งหมดนี้นะคะคุณผู้ชมก็คือภาพรวมของเวทีใหญ่ระดับโลกที่จะเปิดฉากขึ้นวันนี้แล้ว 18 กันยายน ที่นิวยอร์กสหรัฐอเมริกานะคะก็ถือว่าเป็นเวทีใหญ่ที่จะมีการพูดคุยนะคะ วาระระดับโลกในทุกมิติเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชมแล้วก็เป็นโอกาสที่จะเปิดตัวผู้นำไทย อย่างนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินเป็นครั้งแรกบนเวทีระดับนานาชาติ เพื่อขยายความสัมพันธ์กับผู้นำโลกในประเทศต่างๆ แล้วก็ดึงดูดนักลงทุนรายใหญ่ให้มาลงทุนในประเทศไทยค่ะ